ครับ MrHotsia เที่ยวสะใจครับ ตอนนี้ผมอยู่กับชาญชัย
ครับสวัสดีครับ
ก็ พอดี เขาไปรับผมมาจากบ้านแพ้วไปนอนนครปฐมกันคืนหนึ่งไปคุยฮันเน่แล้วก็ตอนนี้มาดูงานเขานิดนึง อันนี้คือเขาเรียกว่าสายไฟเบอร์เหรอ
ครับ fiber optic
เฮ้ยไฟดูดป่ะเนี่ย
ดูดอยู่
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
แล้วมันมีเหล็กตรงนี้ด้วยเหรอ
อันนี้เป็นสลิงครับไม่ให้เพื่อที่จะให้มันตึงๆไงครับ
ไฟเบอร์ที่มีสายมีไฟไหมตอนนี้มีไฟไหม
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อแต่ถ้าเกิดเป็นไฟเบอร์ปกตินี่จับไม่ได้อะดูดเหรอ
ไม่ดูดครับไม่ดูด
อ๋อ
แต่ว่ากลัวมันล้วนมาจากเป็นไปโดนเสาตัวที่อื่นมาก็ไม่อยากให้จับ
แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
คืออะไรฮะ
นั่นเนี่ยมันมีสีหลายสีเนี่ยปอก
อ๋อเนี่ยอันนี้แหละคือเป็นแกนไฟเบอร์
แกนไฟเบอร์ที่ต้องใช้สีอะไร
ก็มันมีหลายสีครับข้างในมันก็มีอีกครับแล้วจะข้างในครับแต่ละสายก็จะมีสีอีก
อ๋อเหรอ นี่คือไฟเบอร์แล้วเหรอ
เป็นไฟเบอร์อันนี้ก็
มันเล็กแค่นี้เองเหรอไม่ใช่เป็นแบบแท่งแก้วใหญ่ๆเหรอ
ไม่ครับเล็กนิดเดียว
อ่ะแล้วมีการต่อไงอ่ะ
ก็จะเป็นการ splice หรือเป็นการ terminate
การต่อนะครับก็ นี่ของคุณทำเรื่องการต่อด้วยเหรอนี่สายนี่เห็นชัดๆเลย
ทำใช่ใช่ อันนี้เป็นสายที่มันขาดแล้ว
เหรอ
อันนี้จำนวน
อันนี้คือสลิง
สลิง
และอันนี้คือตัวแท่งของมัน
ใช่ครับอันนี้เดี๋ยวแท่งหนึ่งประมาณ6ตัวนี้น่าจะเป็น24 คอครับตัวนี้
24 คอแล้วเวลาที่คุณทำก็คือไปสไปซ์ตัวเนี้ย
splice ก็คือเอาข้างในของในแต่ละสีเนี่ยมาต่อกัน
อ๋อ ก็เนี่ยก็คืองานไฟเบอร์คือแบบนี้ผมก็เพิ่งรู้คุณทำอะไร
ได้
แล้วทำไมเขาลงปีนกันอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ปีนี้เพื่อเป็นการตึงสายเอาสายก็คือเป็นการลากสายดึงสาย
เหรอ อ๋อ คุณก็รับสายรับเดินสายด้วยเหรอ
รับเดินด้วย
แล้วไอ้เครื่อง splice เป็นยังไงวะหน้าตาเป็นไง
ก็เดี๋ยวมาพอดีช่างทีม
อันนู้นมาเครื่อง splice อ่ะ
ใช่คันนู้นมาครับ
อ๋อ
เดี๋ยวจอดมาเดี๋ยวเดินไปดูเลยก็ได้
ดูที่เครื่อง splice เป็นยังไง
ครับมาดูเครื่อง splice อันนู้นก็เป็นอันนี้ทีมของเรา
คุณรับงานทั่วประเทศเลยเหรอ
ทั่วรับงานทั่วประเทศเลยครับ
เยี่ยมอ่ะ ก็เวลาที่ผมตกงานผมก็มารับจ้างชาญชัยทำงานเนี่ยครับ วันไหนที่
ไม่ได้ไปทำนา
คลิปไม่มีใครดูตอนนี้ผมก็ทำนาอยู่นะเอาเงินให้ป้าวอนเขา แล้วก็ลงทุนเรื่องนาข้าวแล้วก็เอาข้าวไปกินทั้งปี แล้วผมก็ทำ สวนมะละกอนิดหน่อยนะครับ มาดูว่าเครื่องสไปซ์เป็นยังไงผมก็ไม่เคยเห็นนะ เครื่องเท่าไหร่เครื่องสไปซ์
280,000ครับเชียงหนึ่งไม่รวมเครื่อง test นะ
คุณขายด้วยป่ะ
ขายด้วยครับขายด้วย เครื่อง test อยู่ประมาณสัก200,000ขอดูเครื่อง
อ๋อ
splice หน่อย เครื่อง splice อ๋อไม่ได้เอามา
มาป่ะ
อ๋อของแอดไม่มาใช่ไหม แอดยังไม่มาใช่ไหม อ๋อแต่เครื่องสไปมันอยู่ในรถแอดใช่ไหม
ครับ
อ๋ออันนี้เป็นรถลากอันนี้พี่หลอดเป็นช่างลากช่างไฟฟ้า
อ๋อสาย
อ๋อเครื่องสไปเดี๋ยวเครื่องสไปมา
เดี๋ยวตัดไปที่เซอร์ไปผมอยากจะดูแล้วก็ไปดูว่าการทำงานมันเป็นยังไงแล้วคุณอธิบายให้ผมดูคร่าวๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าการท่องเที่ยวมันคือการเรียนรู้ มันไม่สิ้นสุดไม่ใช่ว่าท่องเที่ยวดูสิ่งสวยงามดู นู่นนี่อย่างเดียวบางครั้งเนี่ย อะไรที่มันเป็นการศึกษาผมก็ชอบดูเหมือนกันถือว่ามาเยี่ยมเยือนคุณชาญชัยเขานะครับ ที่ไซต์งานจริงๆว่าเขาทำงานยังไงเขาถึง มาเที่ยวกับผมได้บ่อยขนาดนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงไปดูเครื่องสไปซ์ครับ
ครับอันนี้เป็นทีมลากครับ ทางนู้น
รถอยู่เหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ยแล้วนี้เป็นมิตซูนะ
อันนี้มิซูครับมิซู
โอเคครับรอแป๊บนึง
ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวก็น่าจะใกล้มา
อย่างนี้ยาวลากยาวกี่โลตัวนี้
ตอนนี้ไม่ไกลครับเป็นอันนี้จะเป็นงานจอครับ
ฮะ
งานจอ LED ของด่านชั่งน้ำหนัก
อืม
นะครับนี่อันนี้คือจอแล้วก็ลากไปอันนี้ไม่ไกลครับ
อ๋อเนี่ยนี่งานจอตัวนี้เหรอที่คุณทำอยู่เหรอ
จอ LED ครับ ตอนนี้ไม่มีปัญหาตอนนี้ก็กำลังจะทำทั่วประเทศอันนี้คืออุปกรณ์
อ๋อ
ยึดเสาเนี่ยอันนี้จะเป็นคุณช่างหลอดอันนี้จะเป็นช่าง
สวัสดีครับนายช่างใหญ่
ไก่ อันนี้จะปีน
อ๋อนี่ไง LED อ๋อนี่มันต้องเป็นสายแล้วตรงไหนมันเป็นไฟเบอร์
อันนี้จะเป็นไฟครับไอชุดนี้เป็นไฟส่วนไฟเบอร์นี่ไอชุดไฟเบอร์อยู่ไหนอ่ะ
อ๋อนี่สายใหม่ๆเลยไง
ชุดนี้ที่สร้างลากใหม่ครับ
ที่ลากใหม่คืออันนี้
เดี๋ยวมันจะมีกล่องมาใส่อีก
ไหนดูตอนปลายที่เยอะอยู่ตอนปลายมาดูที่เป็นยังไงบ้าง
ไฟก็เหมือนกันครับแต่อันนี้มันน่าจะจำนวนคอไม่เยอะ น่าจะประมาณสัก6 คอ
ตัวนี้กี่คอ6 หรือ 12
ตัวนี้เป็น12 คอ
อ้าวทำไมมีสายออกมาอันเดียวอ่ะเนี่ย
อ๋อไม่เดี๋ยวเขาก็ต้องปอกอีกครับตรงนี้มันก็จะแยกกันอย่างเงี้ยเห็นไหม
อ๋อ
มือเล็บดำเนี่ย
แล้วคุณก็ต่อที่นี่เลย
ต่อที่นี่นะครับเดี๋ยวเข้าตู้
โอ้สุดยอด
6
คอ6นี่ครับ LED ที่ชันชัยก็มาทำอยู่
เป็นด่านชั่งน้ำหนัก
มาเยี่ยมเยือนไซต์งานจริง มีโอกาสถ้าเกิดว่า ขับรถขับลาไปไหนเห็นคนกำลังปีนสายนี่แวะทักครับถ้าเกิดมันที่รถเนี่ยเขียนว่าชาญชัยก็ทักทายได้เลยพวกเดียวกัน